นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ระยองอีกแล้วนะครับช่วงนี้คงจะอยู่กันที่ระยองจนถึงสิ้นเดือนเลยครับ นะครับวันนี้เรามาตัดสวนแถว เขาชะเมาเนาะแต่ยังไม่ถึงเขาชะเมานะครับตรงตรงนี้เขตตำบลอะไรนะพี่ ตำบลน้ำเป็นนะครับวันนี้เราอยู่ที่ตำบลน้ำเป็น นะครับนะวันนี้เรามาตัดนี่ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตัวนี้เป็นเบอร์หัวนะครับ เอ บี ซี นะครับ เอ บี ซี แล้วก็เหมือนเดิมครับชุดตัดของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องความแก่นิดนึง นะครับจะเน้นเรื่องความแก่วันนี้เราจะมีของลงกระทุ่มแบนประมาณ ผมดูจากสายตาน่าจะประมาณไม่เกินสามตันนะวันนี้นะครับน้องๆท่านในยังตัดกันไม่เสร็จอยู่เลย นะครับกำลังตัดกันอยู่นะครับช่วงนี้นะครับต้องแจ้งท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านก่อนเลยนะครับเวลาที่ท่านผู้ชมอ่าท่านผู้ชมซื้อทุเรียนไปนะครับแนะนำว่าให้ตัดขั้วไล่น้ำนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปวิธีการตัดขั้วไล่น้ำนะครับให้ดูอีกทีนึงว่าทำยังไงเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของฝน นะครับการที่ฝนตกเยอะๆนะครับฝนตกเยอะๆเนี่ยทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยมันดูดน้ำเยอะพอดูดน้ำเยอะเนี่ยมันก็จะเอาน้ำตัวนี้ไปหล่อเลี้ยงลูกนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้สีทุเรียนเนี่ยมันจะไม่ค่อยจัดมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาเช็คกันตอนนี้เราเช็คเรื่องของแป้งนะครับเรื่องของแป้งเรื่องของความหวาน นะครับเรื่องสีเนี่ยมันจะถอยนิดนึงเขาเรียกว่าสีถอยนะครับเพราะว่าทุเรียนมันจะกินน้ำเยอะเราเลยต้องทำการตัดขั้วไล่น้ำนะครับสีมันก็จะคืนกลับมาระดับหนึ่ง นะครับวิธีการตัดขั้วไล่น้ำเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นเบื้องต้นแจ้งคลิปนี้ก่อนเลยเวลาตัดขั้วไล่น้ำนะครับก็คือตัดไล่ไปเรื่อยๆ นะครับประมาณสักอ่าวันหนึ่งประมาณสักสามสี่รอบนะครับสี่ห้ารอบไล่ไปเรื่อยๆไล่ลงไปนิดทีนิดทีนิดเนี่ยไล่ลงไปอ่ะอยู่มาสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็มาตัดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่ลงไปไล่ลงไปเรื่อยๆให้น้ำมันได้คายออกนะครับนะสีมันก็จะคืนกลับมานิดนึงนะครับแต่เรื่องรสชาติอ่ะไม่ต้องกังวลนะครับนะถ้าเกิดว่าทุเรียนไม่กินน้ำเยอะเนี่ยรสชาติก็ยังคงหวานมันอยู่แต่สีอาจจะไม่เข้มมากเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุเรียนเนี่ยมันจะมีหลายปัจจัยหลายสาเหตุมากนะครับแต่ว่าผมพยายามเน้นตัดแก่ไว้ก่อนนะแต่อาจจะเจอเรื่องปัญหาเรื่องของฝนตกบ้างนะครับแต่ให้ทำตามวิธีที่ผมบอกนะครับเพื่อแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับในการขายทุเรียนเพราะฉะนั้นแม่ค้าที่ขายทุเรียนนะครับที่รับทุเรียนไปขายต้องทำความเข้าใจเรื่องของการจำหน่ายทุเรียนให้ดีนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่อยากพลาดนะครับต้องทำความเข้าใจให้ดีนิดนึงเพราะทุเรียนเนี่ยเรียนยังไงก็ไม่จบผมบอกได้เลยนะครับขณะผมทุกวันนี้ก็ยังยังเรียนไม่จบนะครับนะยังเรียนไม่จบและไม่รู้จะเรียนจบเมื่อไหร่เพราะมันมีอะไรให้เราศึกษาไปเรื่อยๆ นะครับทุกอย่างทุกอย่างนะครับไม่มีวันจบจริงๆนะทุกอย่างในโลกนะครับ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับทุเรียนก็เช่นกันเพราะฉะนั้นการทำทุเรียนเนี่ยจะต้องศึกษาให้ดีนิดนึงนะครับนะแต่ผมก็อย่างเหมือนเดิมครับพยายามยืนคอนเซปต์เดิมให้ดีที่สุดก็คือนะครับพยายามรักษามาตรฐานเรื่องการตัดทุเรียนนะครับเน้นเนื้อแก่ไว้ก่อนนะส่วนปัญหาอื่นเนี่ยเราจะไปไล่แก้กันอีกทีนึง นะครับแต่บางปัญหามันก็ไม่สามารถแก้ได้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะขายนะครับจะต้องทำความเข้าใจให้ดีนิดนึงนะราคาส่งนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาส่งก่อนเลยนะครับราคาส่งวันนี้นะครับ เอ บี ซี นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตัวนั้นเป็น เอ บี ซี รวมกับตกไซส์นะครับ เอ บี ซี ราคาส่งหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทตกไซส์นะครับราคาส่งหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับสำหรับล็อตวันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดพฤษภานะครับของเข้ากระทุ่มแบนนะครับของชุดนี้จะตีเข้ากระทุ่มแบนนะครับนะวันที่สิบเอ็ดพฤษภานะครับเข้าไปเลือกได้ทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนะครับน้องๆด้านในก็กำลังพักผ่อนสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะลุยกันตัดต่อนะครับลุยตัดกันต่อวันนี้น่าจะมีของประมาณอ่าสามตันกว่านะครับเข้ากระทุ่มแบนอย่าลืมนะครับคอนเซปต์ที่ร้านผมเหมือนเดิมนะครับเข้าไปเลือกได้ทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนะครับเข้าไปเลือกได้ทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนะครับราคาส่ง เอ บี ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตกไซส์นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับเข้าไปเลือกได้ทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนะที่กระทุ่มแบนส่วนใครต้องการโทรจองนะครับสามารถโทรหาเบอร์ คุณส้มได้เลยนะครับเบอร์คุณส้มผมจะทิ้งไว้บน อ่าบนหัวข้อนะครับบนหัวข้อนะเข้าไปแล้วก็โทรสอบถามคุณส้มมีของไหมครับนะก่อนก่อนเข้าไปที่ร้านที่กระทุ่มแบนนะครับก็โทรสอบถามกันนิดนึงนะเราก็พยายามทำงานให้มีคุณภาพที่สุดนะครับแต่ทุเรียนผมอย่างที่ผมยืนยันมาตลอดนะครับเราจะไม่สามารถทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการตัดทุเรียนเนี่ยเราจะไม่สามารถคัดแก่ๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเราอาจจะได้เนื้อแก่ๆเนื้อดีๆไปสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเนื้อสองเนื้อสองบวกบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องท่านแม่ค้าทุกท่านหรือว่าลูกค้าหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนะรบกวนทำความเข้าใจไว้นิดนึงเนาะผมก็พยายามทำของดีๆให้นะครับแต่ว่ามันอาจจะมีพลาดมีหลุดบ้างแต่ล็อตไหนที่ท่านผู้ชมนะครับเจออ่อนจืดนะครับเจออ่อนจืดเอามาเคลมผมเลยนะครับผมรับประกันทุกลูกเรื่องอ่อนจืดนะครับแต่ว่ารับประกันเนื้อหนึ่งทุกลูกเป็นไปไม่ได้นะครับนะมันอาจจะมีเนื้อสองอย่างที่ผมบอกนะครับผมประเมินไว้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เผื่อไว้นิดนึงนะวันนี้เราก็ ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะนายตัวเองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ